ก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวขอพูดนิดนึงว่า เดี๋ยว เจ๊นุ๊กไม่สนับสนุนให้คนในการพนันที่ผิดกฎหมายทุกคนซื้อและอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะนี่จ้าเจ๊นุ๊กสวยมากเลยแปลว่าจะเฮงเนี่ยเห็นไหมใครก็จะเห็นเจ๊นุ๊กสวยไปหมดเพราะว่าจะเฮงวันนี้จะถูก3ตัว วันนี้จะปัง3ตัว ถูกกับเจ๊นุ๊กครั้งแรก0 750เนี่ยอันนี้มันก็คือตำนาน3ปีที่แล้วเห็นไหมก็ขอบคุณนะที่ยังติดตามเจ๊นุ๊กอยู่ถึงแม้3ปีมันจะแบบ มันจะผ่านมานานแล้วแต่ทุกคนก็ยังไม่เคยลืม750ของเจ๊ขอบพระคุณมากขอให้วันนี้มันเป็นแบบ มันเป็นวันที่ดีของทุกๆคนนะคะมาพร้อมแคปยัง พร้อมแคปยังคะมาใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาแล้วขอ1แชร์นะเข้าบ้านรีบทักแชทได้เลยนะคะ เข้าบ้านนะคะ159 บาทก็คือตลอดชีพยกเว้นแบบทุกคนทำลายหลุดอ่ะทุกคนแบบเปลี่ยนลายอย่างเงี้ยมันก็ต้องเข้าบ้านใหม่เนาะเจ๊นุ๊กสวยมากนะ จะเฮงอย่างเงี้ยคนมันจะเฮงมันก็เห็นคนเจ๊นุ๊กสวยไปหมดเนาะขออีกหนึ่งแชร์ได้ไหมคะ 1,500 คนขออีกหนึ่งแชร์ได้ไหม เดี๋ยวให้แคปแล้ว 1,600 สวัสดีค่ะก็เยอะอยู่นะ กลุ่มหายต้องสมัครใหม่แม่อันนี้เรื่องจริงนะเพราะว่าก็ถือว่าอุดหนุนสินค้าเจ๊นุ๊กละกันแค่นั้นจบไม่ต้องคิดเยอะ159 บาทส่งฟรีจริงๆอ่ะไม่มีส่งฟรีนะเพราะว่าวิต้องออกค่าส่งอีก30-40เนาะมันก็เงินเนาะแม่น้อง นะคะเอามา ไม่เป็นไรค่ะ FC เจนุกก็ส่งฟรีไปเลยเฉพาะไลฟ์สดนี้เท่านั้นเหมือนกันครับกินกาแฟกินดีค่ะได้เลขธูปมาด้วยจุดเมื่อคืนได้เลขเดียวกับเจเลยขนลุกมาก3ตัวอ่ะก็คือซื้อกาแฟซื้ออะไรก็จะแถมธูปทุกอันทุกคนก็ได้ธูปได้อะไรก็แล้วแต่ดวงแต่ละคนเนาะเจนุกก็จะแถมให้แบบไม่ก็เล็กๆน้อยๆเนาะ159 บาทสีผมเจนุกสีอะไร ช่างมัน เราโฟกัสรัฐบาล1,700 คนสวัสดีค่ะมาเข้าบ้านเจนุก159 บาทรีบทักแชทด่วนเลยค่ะด่วนเลยนะคะใครจะอยากได้อะไรก็คือมีได้กาแฟหรือว่าวิตามินหลังอาหารเจนุกก็ได้ขอบคุณดาวโจนส์2วันติดครับเห็นไหมเฮงเวอร์ปังชาม 1,700 คนสวัสดีค่ะถูกกับเจ๊750แล้วก็805เนี่ยจำได้805 3ตัวตรงเมื่อปี2ปีที่แล้ว805 750 3ปีที่แล้ว805 2ปีที่แล้ว วันนี้แหละจะปัง 1,800 คนใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาค่ะใครจะเข้าบ้าน แม่เข้าบ้านแม่ add ไลน์นะ @นุก888มี at ด้วย @นุก888เนี่ยด้วยไม่ถูกก็ติดตามตลอดอุ้ยขอบคุณแม่มากๆที่ยังไม่ลืมกันเดี๋ยวจะนุแบบ เนี่ยก็คือแบบเอ้ยวันนี้คือแบบฉ่ำเนาะ โอเคค่ะพร้อมแคปไหมคะใครอยู่ในบ้านก็คือจะได้ก่อนนะ ฝากอุดหนุนสินค้าเจ๊นุกด้วยนะคะเจ๊นุกแบบตั้งใจทำมาก test เองกินเองนะคะแล้วก็ น้ำหนักลงมา6 โลนะคะวิตามิน ทานคู่กับกาแฟคือฉ่ำคือบอกเลยว่ามันจะคุมฉ่ำมากมันจะอิ่มสำหรับใครที่มีปัญหาแบบเอ้ยกินจุกจิกเนาะแต่ว่าต้องกินหลังอาหารนะแม่ต้องกินข้าวด้วยนะเพราะว่าเราจะไม่ปล่อยให้ตัวเองอด ดาวโจนส์คือปังทุกรอบเลยบอกเลยว่าปังทุกวันไม่เข้าเจาะก็เข้าลูดคือลูดมาแน่นอนดาวโจนส์ 1,800 คนสวัสดีค่ะ805เราก็ได้เต็มๆค่ะเห็นไหมแต่ว่า FC กันจริงๆดูเจตั้งแต่คนดูหลักสิบตอนนี้หลักพันอุ้ยจริงๆเมื่อก่อนสายด่วนเป็นหมื่นคนเลยนะอันนี้คือจริงๆอะเพจมันสีแดงเพจเจ๊นุกปิดกั้นอยากเข้าบ้านด้วยค่ะคุณพี่ add ไลน์เลย add ถ้าจิ้มลิงก์ไม่ได้คุณพี่ add ไลน์เลยไม่รู้ลิงก์เป็นอะไร อ่ะพร้อม cap ไหมแอปอันนี้คือใบเขียวนะเข้าบ้านปังมากๆ confirm เนี่ยก็รีวิวฉ่ำอย่างเงี้ยคนจะไม่อยากเข้าบ้านได้ไงนะครับบ้านเจ๊นุกก็มีแต่แนวทางนะคะเอาโอเคอยากได้วิตามินคุณพี่ add ไลน์เลยวิตามินกินดีมากวิตามินทานหลังอาหารมื้อแรกของวัน1แคปซูลเห็นผลตั้งแต่เม็ดแรกค่ะเนี่ยได้805เหมือนกัน805คือยังเป็นตำนานอยู่สนใจวิตามินคุณพี่ add ไลน์เจ๊นุกหรือทักแชทข้อความเพจนี้ก็ได้ค่ะได้หมดเลยนะคะแอดนุก888นะคะเข้าบ้านฟรีด้วย จริงๆอ่ะซื้อวิตามินอ่ะไม่ได้เข้าบ้านนะ จริงๆแต่ว่าเฉพาะไลฟ์สดนี้แล้วกันนะคะเฉพาะไลฟ์สดนี้อ่ะอันนี้คือเป็นใบเขียวนะเจ๊นุกชอบเลข2มากวันนี้ capture ค่ะอันนี้คือเป็นใบเขียวนะคะมี2ใบ ไม่มีฝันมีฝนอะไรทั้งนั้นไม่ฝันไม่ฝนอะไรทั้งนั้นแล้วนะคะ แค่นี้ก็เยอะแล้วชอบตามไม่ชอบผ่านนะแม่นะ
หนูอยากถูกหวยสักครั้งค่ะ ไม่ได้ทำงานเลี้ยงลูกป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวเหนื่อยมาก นะคะ แนะนำนะคะถ้า เหนื่อย อย่าหวังกับการถูกหวย นะคะอันนี้จากใจจริงนะจากใจจริงถ้าเราคิดว่าเราแย่เราไม่มีงานทำเข้าใจว่าการถูกหวยมันก็ไม่ได้ลงแรงอะไรเนาะแต่มันลงทุนนะคะซึ่งเราไม่จำเป็นเลยที่จะต้องเอาเงินที่เรามีอยู่ไปเสี่ยงเราเก็บไว้ดีกว่าสามารถที่มัน เอามาใช้จ่ายแล้วก็ใช้ในยามจำเป็นที่มันใช้ได้จริงๆอ่ะโดยไม่ต้องไปแบบว่า หวังวาสนาหวังอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้จากใจนะ หลายๆคนชอบพูดว่าแม่หนูป่วยหนูไม่มีงานทำขอถูกหวยสักครั้งหนึ่งนะคะเฮ้ยเงินเรามีค่านะเราอย่าเอาเงินเราไปเสี่ยงกับอะไรแบบนี้เลยหนึ่งพูดตรงๆเลยคนที่เล่นหวยหรือว่าคนที่เสี่ยงโชค นะคะ เงินมันต้องเหลือใช้นะเธอ เงินมันต้องแบบว่า เงินมันเหลือใช้แล้วอะเอาเจียกเอามาเล่นนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าเราไม่มีแต่ไปแบบว่าเดือดร้อนชีวิตก็แย่อยู่แล้ว ยังมาเล่นหวยอันนี้คือแย่แย่แย่กว่าเดิมนะ อันนี้จากประสบการณ์เพราะว่าดิฉันก็โอ้โหผ่านมรสุมมาแบบสารพัด สั่งยำหน่อยค่ะน้ำยำบูดไปแล้วค่ะน้ำยำล่าสุดน้ำยำเหมือนจะมีแก๊สระเบิดนะคะก็เลยไม่ได้ขายแล้วค่ะเลิกขายแล้วค่ะ คนละเบียร์ค่ะ ตายแล้ว อำแรงเนาะ อำแรง อำแรง เจ๊ฝนตกไหมไม่ตกไม่ตก นะคะไม่ตก อันนี้จากใจจริงเพราะว่า โอ้โหดิฉันอยู่วงการนี้มาเยอะอะดิฉันอยู่วงการนี้มานานมากๆแล้วก็ผ่านแบบ ทุกรูปแบบทุกอย่างมาจริงๆนะพูดตรงๆคือมันมองทะลุปุป่วงปุโป่งไปหมดแล้วอะ จริงๆถ้าเรา ชีวิตมันแบบมันแย่มันไม่ได้ดีอะไรมากมายอะเราเก็บเงินไว้ดีกว่าเราอย่าเอาเงินเราอะเงินที่มีค่าของเรา มันมีค่ามากเลยนะในช่วงเงินอะมันมีค่ามากเลยในช่วงเวลาชีวิตที่เราแบบที่เราแย่อะมันมีค่ามากๆเลย บางครั้งแบบ บาทเดียวก็ยังไม่มีเลยนะเอาจริงๆถ้าเราชีวิตเราเป็นแบบนี้ชีวิตเราแย่เราเก็บเงินเราไว้ดีกว่าเราอย่าเอาเงินเรามาเสี่ยงเลย นะคะ เพราะว่าดิฉันเคยผ่านมาแบบมันเหนื่อยอ่ะมันเหนื่อยแล้วมันแบบ มันเป็นทุกข์นะมันเป็นทุกข์ทุกข์มากๆนะคะการเล่นหวยต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ดี มันดีตอนถูกแต่มันทุกข์ตอนเสียไม่ว่าเป็นหนี้ด้วยอันนี้ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลย การที่เราจะเสี่ยงโชคการที่เราจะซื้อหวยหนึ่งเงินที่นำมา ในการซื้อในการเสี่ยงโชค อย่างน้อย เงินนี้จะ ไม่มีเขาเรียกว่าไงการเงินเราจะไม่เดือดร้อน นะคะ เอาแบบสบายๆถ้าเดือดร้อนอย่าซื้อเลยอันนี้เรื่องจริง นะคะอย่างที่บอก เราซื้อเพื่อความบันเทิงซื้อเพื่อความสนุกสนานถูกก็คือกำไรชีวิตไม่ถูก อ่ะก็ไม่เดือดร้อนอย่างเงี้ยดีกว่า เงินเรามีค่าอย่าเอาเงินเราไปเสี่ยง กับสิ่งที่ ไม่รู้อนาคตดีกว่านะจ๊ะ